นี่ครับ การแพ็คลำไยนะครับ โดยแรงงานเพื่อนบ้านเรานะครับ พันอีดอนะครับนี่ครับผมนี่ครับโอ้โหสนุกสนานนะครับเนี่ย ตอนเย็นนะครับนี่ครับ วันนี้ผมมาจากกรุงเทพมาถึงเย็นมากครับ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับ พันอีดอนะครับเนี่ยพันอีดอนะครับ มีการเลี้ยงเลี้ยงลูกในสวนลำไยนะครับยุงจะกัดไหมครับเนี่ย อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ นี่ไซส์เล็กนะครับ เบอร์สี่นะมีกี่เบอร์ครับนม อืมมีเบอร์หนึ่งแล้วมีเบอร์อะไรอีก เบอร์หนึ่งเบอร์สามไหนไหนเบอร์สามอืมวันนี้เบอร์สามนะครับ แล้วเบอร์ไหนขายดีสุด
เบอร์ตู้เบอร์ทมเด้ดีนะ
อืมนี่ครับนี่ครับ
อันนี้อ่ะอ่ะอันนู้นเบอร์เบอร์หน่อยครับอันนี้เบอร์ใหญ่นี่นี่
อันนี้เบอร์ใหญ่อันนี้เบอร์น้อย <laughs> อืมรายงานจากเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ครับเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่